อืม
เอาจุ่มน้ำก่อน
นี่กุ้งครับกุ้ง
ไอ้มืดมืดเอาแหจุ่มน้ำก่อนไม่
วานแห
มันสิจุ่มจะไหนบ่ออก
ขา
วานแหเอากุ้งครับอุ้ยนี่กุ้ง
ว่าจุ่มให้
บ่มีออกบ่มีออก
อืม นี่ครับ
บ่รู้มีรุ่นหน่อย
โอ้ยบ่หน่อยเด้อเว้ย
อืม กุ้งกุ้งครับ อืมกุ้งกุ้งแม่น้ำ นี่เฮ้ย วานแหหมาหนึ่งครับเฮ้ย
เอาเดี๋ยวคือ ลากคนหนึ่งคือบ่ถือกว่า
นี่
มันปีนออก
โอ้ยสุดยอดครับ
ตัวหน่อยจะกัดเว้ยตัว
เมนูครับเมนู เมนูอย่างดีเนาะ กุ้งแช่น้ำปลาครับตอนเย็นครับนี่ โอ้โห ยอดครับโอ้โหโอ้โหกุ้งงี้กุ้งไก่กุ้งงี้ไก่ยุงไก่ยุงอืม
อู้เออเออ
กุ้งครับอู้ ยอดครับ
หลักบ่วะ
นี่ครับมาอยู่กับเฮาหากินแบบวิถีอีสานครับ
เท่า
หมายธรรมชาติครับนี่โอ้วันดอกเดียวครับนี่มึงครับ นี่ นี่กุ้งครับ อืม
ติดตัว
หมายธรรมชาติครับ หมายแก้มลิงบ้านทะม่วงครับ
เออ
นี่เฮ้ยกุ้งครับเอออืมเป็นยังครับเป็นยังครับ
หนีบมือซื้อ
อืมอยู่กับเซียนมืดครับเซียนแหครับว่า
อยู่อยู่มันจะหนีบอยู่
ว่าเอากุ้งครับหนู
อยู่มันจะหนีบ
นี่นี่กุ้ง หมายธรรมชาติ เฮ้ย
หนีบ
นี่ครับกำลัง ปวดอยู่ครับ อืม
นี่มึงโทรมาบอกก่อนกูกำลังสิยับจับสายอยาก
อืม นี่ นี่ครับ อือหือ
มีคนจองแล้วเด้อกุ้งเด้อปีใหม่เด้อ
อืม อืม
ที่นี่ให้เขาบ่เลย ปีนี้บ่ล่ะ
อืมนี่ครับนี่ กำลังหาอยู่นี่กุ้งโอ้
สองสามโลก็ยังดี
อืม กำลังเก็บกุ้งอยู่
โอ้โหเติบกันเว้ย
อืม อืมโอ้โหนี่
ได้ใช่ได้
นี่อยู่
อุ๊ย
กัดบ่
ไก่ยุงไก่ยุง
ขึ้นนะ
นี่ครับคนหากินหมานครับเซียนมืดครับ
โอ้หากินประมาณนี้บ้างได้ดูเว้ย
เนาะ
หมายธรรมชาตินะครับ
ผมไปคนนี้
โอ้โหบ่แม่นดอก
ผู้ใดสิมาวานก็ได้ครับเหียละห้าร้อยครับ สนจิตสนใจกุ้ง เฮาก็ กิโลบ่หลายบาทหรอกครับ สองร้อยห้าสิบครับกุ้งครับกุ้งแม่น้ำครับตัวใหญ่ครับ สิบตัวโลครับ
บ่มีครับ บ่มีเด้อครับ
เฮ้ย
เออสิบตัวโลนี่ครับบ่มีครับ
นี่ครับนี่กุ้งครับ กุ้งใส่ใหญ่อยู่ครับนี่นี่โอ้ยนี่ จำหัวนี่โผล่มือนี่ครับ นี่ ใหญ่น่ากินครับ
ถูกสี่เดือนเอง
อืม นี่ครับ
กุ้งสามเดือนเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นไหน
เออเออเอออุ้ยน้ำ
ใจเย็นได้มืด
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวไปปล่อยมัน ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเออ
อืม พี่อารัตก็มาแล้วครับกำลังเดินทางมาครับ อันนี้อยู่
ผู้ใดโทรบอกว่า
ตัวหนึ่งอ่ะ
มึงอย่าไปเอื่นกูหลายเด้อ
อืม
<laughs> พ่อเด้อพ่อเด้อ
อืมนี่ครับกำลังเก็บกุ้งเว้ยสบายสบาย
บอกหาแตกอีหยังเนาะ
เอื่นกูหลายเด้อ
อืม
อันเดียว
โอ้นั่นนี่ กุ้งกุ้ง นี่ครับ
เอาสมพ่อสอนกี่บ่ถือแม่งเอ้ย
โอ้ นี่นี่ครับตัวใหญ่นี่โอ้นี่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 
เดือดเท่าเนาะ
นี่นี่นี่เมียไข่ครับนี่ไข่ก็ลูกกำลังสิออกครับนี่
ไข่ดำ
ปล่อยเลยครับตัวนี้ครับนี่
เอาไปย้อนลงบ่อนั่น
เอามันไข่แล้วมันสิออกกันร่วงลูกมันดำแล้วเนาะ
บ่ลงปล่อยไว้ ปล่อยไว้ในสาเนี่ยเพื่อมันเจริญเติบโต
นี่ครับ
คือได้กินตัวสำแขนเนาะ
มัน บ่มันมันบ่มีตัวปฏิสัมพันธ์มันก็บ่อันนี้ก็
โอ้
นี่ครับ
ซุปเปอร์บิ๊กว่ะ
อะไรรุ่นนี้เจียว
อุ้ยนี่ครับนี่ใส่นี่ครับ หาตัวโลครับนี่
บ่แม่นดอกอุ้ยเว้า
บ่มี
บ่แม่นบ่
บ่มี
นี่ครับอยู่ครับพบรักบ่าวขี้ค้านติดมือครับ
ตัวโลนะบ่มี
มื้อนี้มาหากินไม้ธรรมชาติครับ
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่น <laughs> โอเล่นบ่หัวกันซื่อดอกครับคือปลาเลี้ยงเฮ้ยกุ้งเลี้ยงไว้ประมาณ
วานเอาถือแต่ว่าลากบ่ถือ
สามสี่เดือนแล้วครับนี่ครับเฮาก็ว่านสานี่ครับนี่นี่
ไอ้พง เจ้าอย่าไปเอิ้นเราหลายไหม
นี่ นี่นี่
หมูบ่ย่านแล้วเมื่อยบ่
อืมเฮาก็สิว่านต่อครับมืดว่านเอาได้มืด
วันบ่เสีย
วันนี้ว่านเด็กแตกแล้วเนาะ
งานค่าเสียด
เสี้ยนมืดเนาะกุ
เดี๋ยวละเสียงครับจะไปจะเสีย
อืมนี่นี่ ไม้ธรรมชาติครับนี่นี่เสี้ยนแหครับนี่มาเมืองเป้าหมายครับนี่ ไม้ที่ลงกันไว้ว่านี่นี่นี่วานแห ไอ้ ยี่สิบตัวนี่บ่บ่ได้นี่ เขาสิบ่กินเขาเลยครับนี่
เรามาเบิ่งเป้าหมายก่อนครับมื้อนี้
เมืองเป้าหมายครับนี่เฮาก็ มาวานแหครับวานแหในบ่อกุ้งครับ นี่เสี้ยนมืดครับเมืองครับ โอ้ยการวานแหนี่
นี่ก็ได้รุ่นนี้ครับ
สุดยอดครับ หาดูหากินหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนี่ได้สบายครับวานแหแบบซี่ครับ แน่นอนของเพิ่นนี่ดีครับ เมืองครับ ตามบ่ตามบ่
ตัวใดกิน
อิหยังอิหยังอิหยัง
หลายหน่อย
ไฟขึ้นแล้วไฟไฟขึ้นแล้วเห็นไหมไฟขึ้นแล้วครับ
หนาตัวผู้ต่ำนะ
โอ้ แน่นอนแห้งครับคุณครับ
ปลามีหยังอยู่นี่คือมีแต่กุ้ง
อืม
ปลาถึกปลาอยู่หันมัน
อืม
รูดอกจะได้
อืมนี่ครับ
มันเท่าหลายปลานี่มันขึ้นแล้ว
หมายธรรมชาติครับ อืม
เท่ามันหลายแฮะ
อืม เป็นไหนเป็นไหน
เงียบกริบเลย
เงียบกริบ
ธรรมชาติ
หมายธรรมชาติครับ
ก็นั่นก็จะขังไว้ตัวพ่อ
อืม
ปลาเข็งกับปลากดปลาล่ามหาลอดมาหากันจะไหน
นี่ครับถือบ่ถือว่าตามบ่ตามบ่
ตำบลนู่น
ตามบ่ตามบ่นี่ครับ
ตำอยู่ตำอยู่
แม่น่ะบ่ถึงซำนี้
อืม
คนหยิบใส่หินอย่างดี
เป็นไหน
อู้เต็มแหเลย
เท่าบ่
เข้าที่
โอ้ย ถืออยู่ด้วยถืออยู่ถืออยู่ อืมครับ อาจจะถืออยู่หรอครับวานเอากุ้งครับ
ปลานิ่นเอามากินข้าวซื่อ
อืมจะเท่าหลายแห้งครับนี่นี่โอ้นี่นี่ ถือได้กุ้งแม่น้ำครับ ตอนนี้ นี่อืมอืม อืม นี่ครับอืม เราไปเลย
บ่ถือว่าถือว่ายังได้กินยังโอเคนะ
อืม นี่แหละครับหากินแบบบ้านๆครับ หากินในหม้อแกงครับ
อืม
พอเลย
โอ้นี่นี่ตัวนี้มันหน่อยโพด
อืมนี่นี่
เอาลงมา
นี่ครับโอ้ยนี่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  นี่นี่ นี่อ่านี่นี่